สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ที่ บ่อดินนะครับ ทีมงานวันนี้ ประมาณ 12 13 คันนะครับ 12 13 คันนะครับ วันนี้ก็ ลงงานเหมาครับ ขุดสระข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ลอก ที่นาก็เสร็จแล้วเราก็ลงมา ต่อที่ อีกที่ข้างล่างนะครับ ก็ ลอกหน้าแล้วก็ ขุดบ่อ เล็กๆนะครับ กับให้กับพี่พอเจ้าของหน้าก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณเฮียนะครับ เจ้าของที่นะครับ ก็งานเหมานะครับถมที่8 ไร่นะครับ ถมที่8 ไร่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณเฮียเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ทีมงานก็นี่ครับ มาประมาณนี้นะครับ ดินโคกดินโน้นครับ หน้าดินจะเป็นดินทรายนะครับ ข้างล่างก็ เป็นดินเหนียว นะครับ ดินเหนียว ตอนนี้ก็ขุดถึงดานแล้ว เป็นดินดานแล้วนะครับผม ก็เป็นบ่อเล็กๆครับพอได้ ปล่อยปลาเลี้ยง กินนะครับ ควบคุม เจ้า นิตชิ ZX 120โดยเสียแมนครับ นะครับ มองนี้เพิ่นนี่เฮ็ด เถียงนาปลูกผัก มองนี้ปลูกเขาครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นโคกหนองนาได้เลย เพราะว่าเป็นหม่องอยู่อาศัยเป็นเถียงนา แล้วก็ ปลูกผักสวนครัว ครับ ตรงนี้ก็ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ นี่ก็เฮ็ดเขา กิน ถือว่าที่นา3 ไร่นะครับ3 ไร่ ซ้ำนี่พอดีผมว่านะครับ อันนี้ก็เหลือไปแต่เฮ็ดเขาเนี่ยได้ประมาณ 40-50 กระสอบกันปีหนึ่งกินบ่หมดครับนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาน้ำนะครับก็พอได้ กินครอบครัวปลูกผัก ไว้ใส่พร้อมนี่ โอเคเลยครับนะครับ บรรยากาศก็ทุ่งนาครับ นะจังซั่นปลูกข้าวโพดปลูกหยังไว้จังซั่นนะครับอันนั้นเผลอๆได้ขายพร้อมนะครับข้าวโพด ได้ขายพร้อมนะครับ ก็ วิถี พี่น้อง เกษตรกรครับ อะไรดี วิถี เกษตรกรชาว อีสานครับหน้าโคกนะครับแต่ก่อนสมัยโบราณเนี่ย มันสิเป็นโคกเป็นต้นไม้จังซั่นนะครับบัดนี้ผู้เฒ่าก็ มาถางมาถากถางให้เป็นงั้นหน้านะครับเห็นเป็นโคก แล้วทุกวันนี้ก็เป็น เนี่ยครับใช้แมคโครนะครับ มาลอกหน้าออกแล้วก็รื้อป่ารื้อหยังเป็น จากที่ ป่าที่โคกก็ เป็นที่นานะครับแต่ว่าเป็นโน่นเป็นเนินนะครับตรงนี้ก็ เป็นดินทรายนะครับข้าวก็ ทำได้ปีละครั้งนะครับแต่หน้าฝนครับเพราะว่าบ่มีน้ำ เพื่อที่สิมาเฮ็ดเป็นหน้าปังหน้าหยังเฮ็ดบ่ได้นะครับ บ่มีน้ำ ก็มีขุดสระไว้ นะครับก็เป็น จะปลูกผักปลูกหยังไปปลูกบัก โพดบักทั่วบักแตงไปนะครับ แต่ว่าทำนาได้ ปีละครั้งนะครับว่า มันเป็นที่เนินที่ราบสูงนะครับกับบ่มีแม่น้ำ นะครับที่แถวนี้บ่มีแม่น้ำบ่มี อันนี้เลยนะครับก็เลย ต้องเฮ็ดได้เทื่อเดียวนะครับก็วิถีชีวิตของ พี่น้องชาวอีสาน ตอนกลางนะครับกลางเลยเพราะว่าสารคามเป็นสะดืออีสานนะครับเป็นสะดืออีสานเลยอยู่กลางๆของ ภาคอีสานเลยนะครับก็ ส่วนมาก จริงๆก็มีลุ่มแม่น้ำชีนะครับดูในเมืองทางนั้นเฮ็ดได้ครับทางนั้นเฮ็ดนาได้ ทั้งปีนะครับเพราะว่า เป็นที่นาที่อยู่ ใกล้นะครับกับแม่น้ำชีแถวลุ่มน้ำชีนี่คือ เผลอๆวันนี้ได้ทำนี่หน้าฝนนี่หลีเนี่ยน้ำมาน่ะท่วมนะครับ ก็ตอนนี้ก็บ่อดินแถวนั้นก็ ปีนี้ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าปีที่ ฝนมาปีที่แล้วน้ำท่วมนะครับก็ ตอนนี้น้ำยังซุ่มๆอยู่นะครับเพราะว่าดินท่ามก็ ลง บ่ทันใดนะครับ ก็ โอเคครับนะครับคลิปนี้พามาชม บ่อดินนะครับของ ทีมงานนะครับเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ที่บ้านหนองปลิงนะครับตำบลโคกกองในตำบลหนองปลิง นะครับบ้านหนองปลิงตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองมหาสารคามครับก็อยู่ ไม่ไกลไม่ไกลห่างจาก ถนน กิโลหนึ่งนะครับบ่อดินก็ คาดอยู่วันกิโลหนึ่งแต่ว่า ทางก็สะดวกสบายครับเที่ยวง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับอยาก ถมที่ หรือว่าขุดสระ เห็ดโขกหนองนาอย่างต่างๆนะครับก็ หรือว่าจะเช่าเหมาเครื่องจักรนะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับยินดีรับใช้ให้บริการกับทุกท่าน นะครับโดยราคาเป็นกันเองนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็083ครับ454 4565 083 454 4565ครับในมอเตอร์มหาสารคามยินดีรับใช้ให้บริการกับทุกท่านเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ